เป็นไม้จากป่าไหน แปลงปีเท่าไหร่ปลูกตั้งแต่ปีไหนเราสามารถสืบกลับได้ เรามารู้จักเลขเรียงบนหัวไม้ท่อนกันดีกว่าค่ะ ว่าไม้ท่อนเนี่ยที่เขาใส่เลขเนี่ยมันคือเลขอะไร มาดูกันค่ะ นี่ทุกคนเห็นไหม ตัวนี้จะเป็นเลข 1436 อันนี้เป็นเลขประจำตัวท่อน เหมือนเลขประจำตัวนักเรียนอะว่าท่อนนี้เลขนี้มีขนาดความโตเท่าไหร่ เขาจะขึ้นบัญชีเลยนะ ความยาวเท่าไหร่เราสามารถสืบกลับจากตัวนี้ได้ เห็น 68ไหม ก็คือเป็นปีที่ทำการตัดไม้ออป4อันนี้ก็คือเขาได้ขึ้นทะเบียนในสวนป่าทุ่งเกวียนออป4เขาจะเป็นค้อนประจำสวนเขาเลย นี่แหละค่ะ ไม้ที่ถูกต้องตามกฎหมาย ดูง่ายๆ เขาจะมีเลขประจำตัว แล้วจะมีเอกสารสิทธิ์ทุกครั้งนะคะ เอกสารสิทธิ์ถ้าเป็นในรูปแบบของไม้สักจากป่าปลูกก็จะเป็นเอกสารสิทธิ์ที่เขาเรียกว่าสป15เป็นเอกสารที่นำไม้เคลื่อนที่ได้ เดินทางไปไหนแล้วก็โชว์เอกสารสิทธิ์นี้ก็ยืนยันได้ว่าไม้นี้ถูกต้องตามกฎหมาย ตั้งแต่ตอนปลูกตัดโค่นล้มและขนลากขนย้าย และเอกสารนี้ถ้าหากเอาเข้าไปต่อที่ในโรงงานหรือโรงเลื่อยโรงเลื่อยมีเอกสารสิทธิ์ต่อก็คือเอาเข้าระบบเขาเรียกว่าเป็นห่วงโซ่เป็นเชนต่อไปได้ แต่เราสามารถสืบกลับมาถึงต้นตอตรงนี้ได้ ว่าต้นตอตรงนี้เป็นไม้จากป่าไหน แปลงปีเท่าไหร่ปลูกตั้งแต่ปีไหนเราสามารถสืบกลับได้จากเลขตรงนี้ได้เลยค่ะ ถ้าใครอยากได้สาระดีๆ แบบนี้นะคะ ติดตามช่องครูบ๊อบบี้ไว้นะคะ หรือช่อง Bobby wood ราชาแห่งไม้บ๊อบบี้จะมีสาระดีๆ เกี่ยวกับไม้เกี่ยวกับการทำธุรกิจ เกี่ยวกับการทำแบรนด์ เกี่ยวกับการใช้ AI และจิตวิญญาณทั้งหมดทั้งมวลอย่างนี้ Bobby wood ราชาแห่งไม้ เราให้มากกว่าการขายไม้ ถ้าใครสนใจติดต่อซื้อไม้หรือว่าสอบถามข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับไม้นะคะ add ไลน์มาหาเราได้ที่ @krubobby แล้วเราไปช่วยกันรักโลกด้วยการใช้ไม้กันค่ะ